นุชเป็นอะไรนุช สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเนี่ย อินุช สุดแสบตัวจริง เนี่ย อินุช สุดแสบตัวจริงนะคะ เนี่ย เนี่ย นางแสบที่สุดในบ้าน ใช่ไหม ใช่ไหมนุช เธอนี่แสบจริงๆเลยนะ เถียงคำไม่ตกฟาก ใช่ไหมลูก ฮะ แม่ถามว่าใช่ไหม อะเถียงคำไม่ตกฟากอ่ะ
ขัดใจของมึงที่รวมกลุ่มกันเนี่ย
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใครเขียนคิ้วให้หนูน่ะ ทำไมหนูคิ้วตลกงั้นน่ะลูกฮะ
ก็เกลียดกันนะวายปลอม
ฮะ หนูได้
ที่ด่าแบบควย
แล้วไปหาเรื่องใครเหรอลูกวันเนี้ย
ไม่มีใครกล้าด่า
นุช
ไอ้นั่นคือร้อยออก
นุช ว่าไงคะนุช อย่าปักดีนะนุชนะ เนี่ยหาเรื่องแต่พี่ๆน้องๆเธอเนี่ย วุ่นวาย แกล้งพี่แกล้งน้องทั้งวัน ฮะ
ด่าที่เลยใจ
อย่ามาทำมือ ใช่ไหม
กูจะดังได้ยังไงวะ
อย่ามาเถียง
ก็จะไปดูมันจะไปดูมัน
ใช่ไหม
เขาจะไปไหว้กูบอกได้ไหม
ใช่ไหมลูก เถียงเก่งจริงอะเราอะ เอาไม่เอามาเถียงแม่นะ ปล่อยวัดเลยเนี่ย ดีไหม เออแม่จะไปปล่อยวัดแล้ว เออ เออ ไม่เอาได้ไง โอ้ย ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปให้ อินุช สุดแสบ ขอบคุณครับ
อาจจะสตาร์